วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชแซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง นำคณะศึกษานิเทศ ไปร่วมกิจกรรมการประเมินเชิงประจักษ์โรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับโซนภูมิภาค เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ โรงเรียนวัดประดิษฐ์บุปผา หมู่ที่สาม ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส โดยสพฐ ได้มอบหมายให้สปป.ปัตตานีเขตหนึ่ง ซึ่งนำโดยนายวิรวัฒน์คงพิน รองผอ.สปป.ปัตตานีเขตหนึ่ง เป็นคณะกรรมการคัดเลือก ทั้งนี้มีนางปรีดาเมฆรัตน์ ผอ.โรงเรียนวัดประดิษฐ์บุปผา และคณะครู นักเรียน ให้การต้อนรับ มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรม ที่ดำเนินการให้คณะกรรมการได้ประเมิน อาทิ กิจกรรมการสวดมนต์ กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน และการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนกับโรงเรียน กิจกรรมการทำขนมไทยของนักเรียน ในกลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ กิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระต่างๆ รวมถึงการแสดงรำวงกลางแจ้งของนักเรียนและผู้ปกครอง สร้างความชื่นชมให้กับคณะกรรมการที่มาตรวจเยี่ยมเป็นอย่างมาก อันหนึ่ง กิจกรรมดังกล่าว มีหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอสุไหงปาดี มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก อาทิ นายไพโรจน์จริตงาม นายอำเภอสุไหงปาดี พันตำรวจเอกพุทธิพงษ์เย็นจิต ผู้กำกับการสภ.สุไหงปาดี รวมถึงพระเทพศิลวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดประชุมชนทารา และเป็นเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส ก็ได้มาร่วมชมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ต้องการให้ช่วยกันในกลุ่มนะลูก ต้องการให้ช่วยกันในกลุ่มนะ